สวัสดีวันนักหนังนัคฮะอลินานักฮัลวันนี้อลินากับทุกคนจะดูวิดีโอแฮชแท็กฟรังติยู่ในไทยนะคะวิดีโอจาก TikTok okay, นะคะวิดีโอแบบไวรัลนะคะแล้ววิดีโอทุกคนอาจจะเห็นแล้วแต่ไม่ใครไม่เห็นจะดูตัวนี้หนักฮะทุกันโอเค let's go One hundred. One hundred. We tito <laughs> po <laughs> tikaw san o Bangkok. Marai to not ka. What's your name? Edwin Simon. Simon and from, from Ben. And you? Simon. Henning from, from Germany. And you? Henning from Germany. Henning. <laughs> what is the, so for for is, the what is the worst thing in Thailand so far for you? me, it's the weather. Yeah, what is the worst thing in Thailand so far for you? For me, it's the yeah. weather. do you, you handle that? Yeah, yeah, I sweat a lot. Man, of course it's not the same. I'm in Europe, in Europe, in am in Europe, in Europe.

People, people gossip a lot and I can understand a lot. What is <laughs> baby! Was it that <laughs> was bad? What bad? Was it that Yeah, I heard, yeah, that I that heard like, that like like, sentence, like, oh, like oh, yeah. his, <sharp inhale> his buffalo so is so so big, like, so, like, so like, so like, like, so like, like, <sighs> oh, wow. like, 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 buffalo. <laughs> I don't like it. Why, do to... why, why do we have to say that it doesn't matter <laughs> Just... <laughs> do <laughs> like it. a lot of thai teenagers they say that? that it doesn't matter a lot of thai teenagers they assume that foreigners have like a big but yeah. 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 this was awkward but hey thai me ah and then i learned jiu jitsu thai by thai tsi ที่สองประเทศไทยที่หนึ่งประเทศไทยครับจริงๆอาหารไทยอร่อยมากคะ่ะไม่รู้อร่อยแค่สุดแต่อลีนามีรู้สึกแบบอลีนากับอาหารไทยคือแมชโรยเปอร์เซ็นต์ค่ะเมื่อเวลาอยู่บ้านคนไทยยืยู่เดียวๆแล้วออกาว่ายหากรอดออกจากบ้านถือเป็นสิ่งสำคัญคนนี้ ที่ทิกตอกอาจารดีมากเลยค่ะแบบมีเขาจะใช้มีประโยชน์ค่ะพวงมาลัยขวาเวลาขับรถถือเป็นพวงมาลัยขวาเวลาขับรถถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะไม่เหมือนที่รบค่า,ามือเปล่าถือเป็นสิ่งสำคัญป๋าจบข้าวเหนียวโชว์ไปเลยมือเปล่าถือเป็นสิ่งสำคัญป๋าจบข้าวเหนียวโชว์ไปเลยอ๋อ ที่ช่วม้วนถือเป็นสิ่งสำคัญพริกเกลือกับผลไม้ถือเป็นสิ่งสำคัญพริกเกลือกับผลไม้ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ฉีดฉำรักถือเป็นสิ่งสำคัญโอ้ซปเปอร์น่าจะซูเปอร์ เรียนรูภาษาถึงสิ่งสิ่งนั้คิวจริงๆให้ทุกคนดูวิดีโอนี้นะคะดูทิกตอกนี้ดีมากเมื่อฝรั่งยินไม้ปัดขน I have home with this this one? My home doesn't have this function. <laughs> no, it's not for car, for everything. But I think that uh, for like When you feel phone, like right, something dirty, you clean it. What is <laughs> this one? It's not for car. It's for animal. Yeah, for chicken. Oh. We have in Slovenia, but not for we have like... When you feel like something <laughs> dirty, you <laughs> Next one! I don't know why this is trendy. สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้นะคะนัดินกำลังจะไปจ่ายตลาดค่ะแต่วันนี้นะคะนัดินจะไปจ่ายตลาดคนเดียวนะคะจะต้องพาผู้่ายชคนไปด้วยของด้วยค่ะเขาตั้งแต่ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะความบันเทิงก็เกิดขึ้นเลยค่ะวันนี้นะคะหกโมงขึนไม่มีใครยอมตื่นเลยดิฉันก็เลยต้องปลุกทุกคนนะคะรู้จักพี่นอนค่ะและตอนนี้นะคะพวกเราก็ถึงแล้วค่ะตลาดรัตนากรนะคะซึ่งตลาดที่นี่นะคะของเยอะมากเลยค่ะเราบอกกับพวกนางว่าถ้าอยากใช้ชีวิตอยู่ในประเทศ ไทยยาวๆต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบคนไทยเอ่อตันชาติอยากใช้ชีวิตในประเทศไทยกินอาหารไทยแบบคนไทยดีกว่าค่ะซื้อผลไม้ที่ตลาดนะคะม่ซีจีโดบส์เลยอุ้ยเป็นมากค่ะค่ะซ <c oughs> ื้อผลไม้ที่ตลาดแต่ ออลิน่ากินฟีดอฟไกนไม่ได้ค่ะซุปข้ครันวิดีโอ let's go ดินดินออลิน่าไม่มีสซุคร้นพี่นี้นะคะ อันนีนะเป็นโควิดเหรออยู่บ้านอยู่บ้านตลอดเวลาช่วยหน่อยอันนี้อันตรายรูปป่าหน้าตาเหมือนอันตรายอิดว่าขีนข่าวแล้วรูปป่าอันนี้อันตรายรูปป่าวงูยี่ห้อนั่นแหละช่วยหน่อยได้ไหมครับผมไม่รู้ครับไม่มีงูที่ไม่อันตรายยี่ห้อนี่ใช่ไหมครับอันตราย เหมือ uh, อันกันลืเปล่าอ่ะอีโฮแปลว่าแบรนด์ไรสปอยล์ดาวน so นูอีโฮอะไรโลงูมีอีโฮเลี้ยว oh my god จริงๆก็เพื่อนหาต่อคอนติดูวิดีโอนี้นะคะเลยติดตามอ่ก็กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกับเพื่อน Uh, Koti tamang Instagram, dwi ka kaha kao, TikTok. Kakao, bye-bye. Baite ka na video mo.